The Family Buddy of Your Life.
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังที่รักทุกท่านนะคะ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Mom Gen 2 ค่ะ ดิฉันสงมนต์สิทธิสมานนะคะ รับฟังผ่านทาง The Family Podcast เราพบกันเจอกันนะคะ ด้วยเรื่องราวของคนที่ห่วงใยพ่อแม่ดูแลลูกหลาน นะคะ แล้วก็ดิฉันเองก็จะพยายามจะมาอัปเดตสถานการณ์ต่างๆ รวมไปถึงเรื่องราวที่น่าสนใจนะคะ แล้วก็มาฉายให้ดู <laughs> ต้องบอกว่าฉายทางเสียงนะคะ ที่จะมาดูว่าเหมือนเป็นการโฟกัสประเด็นที่น่าสนใจ แล้วก็มาจุดประกายคนเป็นพ่อแม่ที่อยู่ในเจเนอเรชันที่2นี่แหละ นะคะ ว่าเรากำลังอยู่ในยุคสมัยปัจจุบันยุคดิจิทัล แล้วก็เรากำลังเลี้ยงดูลูกของเราในยุคใหม่ยุคดิจิทัล ขณะเดียวกันนะคุณพ่อคุณแม่ของเราหรือว่าปู่ย่าตายายของลูกหลานของเรา ก็ต้องปรับตัวเข้าสู่ยุคดิจิทัลด้วยเหมือนกันนะคะ ก็เป็นเรื่องที่คนช่วงวัยของเราเนี่ยต้องพยายามนะคะเชื่อมโยงคนทุกคนในครอบครัวให้มีสัมพันธภาพที่ดีต่อกัน วันนี้ประเด็นที่ดิฉันอยากจะมาชวนคุณพ่อคุณแม่พูดคุยเนี่ย จะเป็นประเด็นเรื่องของการ สร้างเพื่อน <laughs> นะคะ คือเวลาเราพูดถึงเพื่อนเนี่ย เพื่อนในความหมายของเราหรือว่าคนยุคเรานะ ซึ่งจริงๆแล้ว ก็ยุคของลูกด้วยนี่แหละนะคะ คือมันเหมือนกับ เราแบ่งตามประเภทเนาะ เพียงแต่ว่าพอมันเข้าสู่ยุคดิจิทัลเนี่ยมันก็ทำให้เรา สามารถจะค้นพบเพื่อนที่ไม่ได้เจอกันมาตั้งแต่สมัยอนุบาลประถม นึกออกใช่ไหมคะ ก็มีโอกาสที่จะกลับมาเจอกันได้มากขึ้น เอาล่ะ แต่เวลาเราพูดถึงเพื่อน เราแบ่งตามประเภทนะ บางคนก็เพื่อนตั้งแต่สมัยเรียนหนังสือ นะ ใครย้ายโรงเรียนบ่อยๆนะ ย้ายช่วงชั้นบ่อยๆ ก็จะมีเพื่อนหลายแห่งนะ เพื่อนสมัยเรียนอยู่อนุบาล เพื่อนสมัยเรียนประถม เพื่อนสมัยมัธยม เพื่อนสมัยมหาวิทยาลัย นะคะ มีเพื่อนบ้านด้วยนะ เพื่อนบ้านถ้าย้ายหลายแห่งหน่อยก็มีเพื่อนหลายวงอีกนะ มีเพื่อนที่ทำงานนะ ทำงานถ้าทำงานหลายที่ก็มีเพื่อนที่ทำงานหลายรุ่นอีกนะ อันนี้ก็สุดแท้แต่ไป นะ ก็แล้วแต่เรานั่นแหละนะ ในยุคสมัยของเราก็แน่นอนค่ะ เราก็จะมีพฤติกรรมการใช้ชีวิตหรือว่ามีวิถีชีวิต แล้วก็ในแต่ละช่วงชีวิตก็มีเพื่อนในช่วงเวลาที่แตกต่างกันไป ก็ เรื่องของการพัฒนาความสัมพันธ์แบบไหนอย่างไรอันนี้ขึ้นอยู่แต่ละบุคคลละ นะคะ แต่ตอนนี้เนี่ยพอมันมีเรื่องของโลกออนไลน์ มันก็ทำให้เรา โอเค ได้เจอเพื่อนในอดีต ได้พูดคุยกับเพื่อนในแต่ละช่วงชีวิต มันทำได้ง่ายไง มันแตกต่างในอดีตที่เราจะเจอกันทีนึงเนี่ย ยากนะ คือรุ่นเราสมัยก่อนเนี่ยโอ้จะนัดหมายกันทีนึงนะมันไม่มีโทรศัพท์มือถือแบบนี้นะคะจะนัดเจอกันเนาะ ไปเจอกันตรงหน้าร้านตรงนี้เจอกันตรงป้ายรถเมล์ นะคะนัดกันแล้วเวลานะคะเวลามันก็ต้องพยายามเป๊ะ นะคะถือว่าถ้าไม่เป๊ะเนี่ยโทรตามกันเนี่ยก็ลำบากอีกอะนะคะเพราะมันไม่มีโทรศัพท์ก็ต้องไปใช้โทรศัพท์สาธารณะเพราะฉะนั้น ในยุคสมัยก่อนเนี่ยการเจอเพื่อนกันมันก็จะว่าง่ายก็ง่ายแต่ว่ามันเป็นการง่ายแบบมันไม่รุงรังเหมือนยุคนี้ จริงดิฉันเห็นคนยุคนี้เวลาเขานัดกันนะ บางทีนัดเวลาไม่แน่นอนอ่ะเมื่อก่อนเรานัดเพื่อนเนี่ย 4 โมงเย็นคือ 4 โมงเย็นไง นะเลทยังไงก็15 นาทีเต็มที่แหละ แต่ยุคนี้เนี่ยเวลาเขามีมือถือกันแล้วอ่ะ เขาไม่ค่อยรักษาเวลากันเนาะ สมมุตินัดกัน 4 โมงเย็น 4 โมงเย็นเพิ่งออกจากบ้านอ่ะเธอไปเดินที่นั่นที่นี่ก่อนนะไลน์บอกกันละฉันจะไปถึง 5 โมงคือไม่ค่อยรักษาเวลากันเท่าไหร่อันนี้ก็เป็นปัญหาเหมือนกันนะ <laughs> แต่วันนี้ดิฉันไม่ได้มาพูดเรื่องนี้ดิฉันจะมาพูดถึงเรื่อง ของ เพื่อน พูดถึง การมีเพื่อนในยุคสมัยที่มันเปลี่ยนไป นะเพื่อนในรุ่นพ่อแม่เราอาจจะมีเพื่อนในรูปแบบที่เจอกันในแต่ละช่วงวัย นะจะมี เพื่อนทางออนไลน์ใหม่ๆดิฉันว่ายากนะเราจะมาสนิทกับเพื่อนทางออนไลน์ใหม่ๆยกเว้นแต่ว่าจะมีชุมชน ที่มีความสนใจเรื่องเดียวกันนะก็อาจจะพัฒนาความสัมพันธ์ก็มันมีความเป็นไปได้ นะคะแต่ว่าก็สุดแท้แต่นะคะแต่ว่าจะเปิดรับเพื่อนใหม่ๆบนโลกออนไลน์เลยเนี่ยแบบสนิทชิดเชื้อเลยมันยากกว่าเด็กรุ่นนี้นะในขณะที่เด็กรุ่นนี้เนี่ยเขาเติบโตมากับยุคดิจิทัลเพราะฉะนั้นคำว่าเพื่อนของเขาเนี่ย อาจจะมีนิยามที่แตกต่างกันออกไปกับยุคสมัยของเรานะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเองคนเป็นพ่อแม่หรือแม้กระทั่งการสื่อสารบอกปู่ย่าตายาย นะคะก็ต้องทำให้ เข้าใจอะนะคะว่าเพื่อนตามช่วงวัยย่อมมีแน่นอน แล้วก็ช่องทางการสื่อสารของเพื่อนตามช่วงวัยของลูกๆเขาก็อาจจะสื่อสารผ่านทางออนไลน์เป็นหลัก นะจะมีเพื่อนใหม่เพื่อนเก่า จะแล้วแต่ไลฟ์สไตล์ของเขา เด็กบางคนอยู่บ้านทั้งวันนะ แต่ก็พูดคุยกับเพื่อนทั้งวันเหมือนกัน รูปแบบการสื่อสารกับเพื่อนมันเปลี่ยนไปอะ เมื่อก่อนเราอาจจะคุยทางโทรศัพท์เนาะแต่เราก็ไม่คุยนานๆน่ะเราก็คุยบ้างยังมีเขียนจดหมายใช่ไหมถ้าเพื่อนไกลกันบ้างนะแต่ว่า ก็เจอกันน่ะเราก็จะมีเวลาอยู่กับตัวเองมากหน่อยแต่ว่าเด็กยุคนี้เนี่ยพอมันมีโทรศัพท์มือถือพฤติกรรมต่างๆเหล่านี้เนี่ย มันเปลี่ยนไปไง เขาก็จะคุยทางมือถือได้ทั้งวัน และพ่อแม่ต้องทำความเข้าใจแล้วก็ต้องยอมรับว่าโลกเปลี่ยนไปแล้วนะคะโลกที่ลูกของเราต้องเติบโตขึ้นไปในอนาคตนี่แหละค่ะ เป็นโลกที่พ่อแม่ต้องเปิดใจแล้วก็เรียนรู้ไปพร้อมๆกับลูกด้วย เพื่อให้เกิดสัมพันธภาพที่ดีในครอบครัว นะคะคือแนวโน้มที่เด็กยุคดิจิทัลจะเปลี่ยนวิธีสร้างสัมพันธ์กับคำว่าเพื่อนมันเปลี่ยนไปด้วยอะนะโดยเฉพาะกลุ่มเด็กวัยรุ่นนะต้องทำใจค่ะ มีตัวเลขจากสำนักงานสถิติแห่งชาตินะคะก็พบว่าการใช้อินเทอร์เน็ตของวัยรุ่นเนี่ย มีสูงถึง 80-90% นะโดยผู้ที่มีอายุ 19-25 ปีก็แกร็บวัยรุ่นเลยมีจำนวน 95.6% ที่ใช้อินเทอร์เน็ตผ่านทางสมาร์ทโฟน นะแล้วก็คือเด็กๆทั่วโลกหันมาใช้ออนไลน์กันหมดอะว่างั้นเถอะเด็กๆก็จะเปลี่ยนวิธีที่จะสร้างแล้วก็รักษาความสัมพันธ์กับเพื่อนของตนเองผ่านโลกออนไลน์เป็นหลัก ปัญหาเดิมๆที่พ่อแม่เคยกังวลใจสมัยลูกเล็กๆประเภทเมื่อลูกเข้าสู่รั้วโรงเรียนจะปรับตัวเข้ากับโรงเรียนเข้ากับเพื่อนแล้วก็เข้ากับคุณครูได้ไหมหรือปัญหาเรื่องการคบเพื่อนนะเพราะกังวลว่าลูกจะคบเพื่อนไม่ดีก็จะเปลี่ยนไป ตอนนี้ดิฉันเชื่อว่าคนเป็นพ่อแม่รุ่นนี้นะจะกังวลว่า เฮ้ยเพื่อนของลูกบนโลกออนไลน์เนี่ยเป็นยังไง ดิฉันว่าตอนนี้ มันเปลี่ยนไงพอยุคสมัยเปลี่ยนเนี่ย นะก็เปลี่ยนไปด้วย ที่ดิฉันหยิบยกเอาประเด็นนี้ขึ้นมาเพราะว่าอยากจะสะกิดเตือนพ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ยนะคะที่ว่า คือบางทีเรามีทัศนคติในการพยายามที่จะเข้าไปควบคุม ลูกอะนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการคบหาเพื่อนฝูงของลูก มันแน่นอนอะเราก็อยากให้ลูกคบคนที่ดีใช่ไหม แต่ว่าเราต้องมีระยะคือคนเป็นพ่อแม่ต้องเข้าใจด้วยนะคะ ว่าเขามีเพื่อนทางโลกออนไลน์ ทัศนคติของพ่อแม่ประเภทแบบต้องการจะไปควบคุม เรื่องการคบเพื่อนของลูกอันนี้ไม่ดีแน่ค่ะ เราต้องพยายามเข้าใจนะคะแล้วก็การคบเพื่อนของลูกเนี่ยนะคือการที่จะพยายามเข้าไปควบคุมเข้าไปยุ่งเกี่ยววุ่นวายเนี่ยมันอาจจะเป็นการทำลายความสัมพันธ์ระหว่าง เรากับลูกก็ได้ นะซึ่งหมายรวมไปถึงพ่อแม่ปู่ย่าตายายของเราด้วยนะ ว่าต้องพยายามพูดคุยกับท่าน นะคะเพราะว่าโดยช่วงวัยแล้วเขามักจะต่อต้านสิ่งที่พ่อแม่ พูดนะประเภทห้ามไม่ให้ลูกคบเพื่อนคนนั้นคนนี้นะโอ้โหไม่ต้องห่วงเลยค่ะ ลูกของคุณจะคบอย่างเหนียวแน่นเลย เพราะจริงๆแล้วเวลาเราห้ามลูกคบคนนั้นคนนี้เนี่ยเป็นเพราะว่าเรากำลังหวั่นไหวถึงอิทธิพลจากเพื่อนที่จะส่งผลถึงลูก นะแล้วก็เท่ากับเป็นการส่งสัญญาณทำให้ลูกเข้าใจว่าพ่อแม่คิดว่าเขายังคิดอะไรเองไม่เป็นน่ะ ถึงไม่ไว้วางใจเขาเพราะฉะนั้นผลที่ได้มันจึงตรงกันข้ามไง เด็กมักจะเลือกคบ เพื่อนประเภทที่พ่อแม่รังเกียจคือมันเหมือนเป็นการท้าทายอ่ะ นึกภาพออกใช่ไหมคะว่า เฮ้ยเราก็ไม่อยากหรอกนะที่จะให้ลูกเราคบคนไม่ดี นะคะแต่ว่า บางทีก็ต้องปล่อยให้เขาเผชิญน่ะ นะคนพ่อแม่ต้องปล่อยให้ลูกได้ตัดสินใจชีวิตของเขาค่ะ คือเราก็ดูอยู่ห่างๆ ก็คือห่วงแบบห่างๆนะเพราะว่ามันก็เป็นการให้เขาได้เรียนรู้อะนะได้เรียนรู้ชีวิตของเขาแล้วเราก็ได้เรียนรู้โลกของลูกไปด้วย นะนี่คือสิ่งที่จำเป็นเหลือเกินนะที่คนเป็นพ่อแม่ต้องฝึกไว้ด้วย นะประการแรกเลยเราเป็นพ่อแม่ต้องปรับ mindset ของตัวเองให้ได้นะคะปรับทัศนคติของตัวเองก่อนว่าชีวิตเป็นของเขานะคะเขาจะเลือกคบใครก็เป็นเรื่องของเขาต้องเคารพการตัดสินใจแล้วก็ให้ลูกได้เรียนรู้ด้วยตัวเองว่าเพื่อนของเขาเป็นยังไง เราเองก็เคยผ่านช่วงชีวิตนะคะจริงไหม ดิฉันว่าพวกเราเองคนเป็นพ่อแม่เคยมีทั้งเพื่อนที่ดีแล้วก็ไม่ดีอะ แล้วเราก็จะเรียนรู้เองแหละว่าคนไหนดีหรือไม่ดีลูกก็ควรจะได้รับโอกาสนั้นด้วยตัวเอง นะเพียงแต่ว่ารูปแบบของสัมพันธภาพอาจจะเปลี่ยนแปลงไปนะคะ ก็เพราะฉะนั้นเราเองต้องปรับตัวค่ะ นะคะเพราะว่าเงื่อนไขของชีวิตในแต่ละยุคสมัยมันแตกต่างกันนะคนเป็นพ่อแม่ต้องพยายามปรับเปลี่ยนวิธีคิดแล้วก็ ปรับทัศนคติสมัย นะคะต้องเปิดใจรับฟังลูกให้มากๆอย่าจ้องจะสอน นะคะหรือพยายามจะเอาประสบการณ์ส่วนตัวแล้วก็มาครอบ วิธีคิดของลูกอย่าทำแบบนั้นเลยค่ะนะคะข้อต่อมาคือต้องพยายามเข้าใจพัฒนาการตามวัยของลูกด้วยนะยิ่งเมื่อลูกกำลังก้าวเข้าสู่วัยรุ่นพ่อแม่ต้องเข้าใจพัฒนาการตามวัยของลูกนะคะ นะให้ความสำคัญกับเพื่อน นะเป็นช่วงที่เขาอะไรอะไรก็เพื่อนพ่อแม่ก็ต้องตั้งรับกับความเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์ที่ ลูกจะค่อยๆห่างจากเราไปบ้างอะนะเพื่อนก็จะเข้ามามีบทบาทกับลูกมากขึ้น แต่ถ้าพ่อแม่เอาแต่พร่ำสอนเรื่องการคบเพื่อน ผู้คบเพื่อนที่ดีต้องเป็นแบบนั้นไม่ควรคบแบบนี้เพื่อนทางออนไลน์มันน่ากลัว รับประกันนะคะว่าเขาไม่ฟังคุณหรอก <laughs> แต่ถ้าเรารู้เท่าทันก็ควรจะต้องทำหน้าที่พ่อแม่เชิงรุกอาจจะใช้วิธีแทรกซึมเนาะแต่ไม่ใช่แทรกแซงนะ คือให้เขาได้รู้เท่าทันโลกออนไลน์แล้วก็ฝึกให้ลูกได้เรียนรู้เรื่องการคบเพื่อนที่ดี คือเราค่อยๆให้เขาซึมซับอะ ให้เขาได้มองเห็นดีหรือไม่ดีด้วยตัวของเขาเอง นะอย่าพยายามไปชี้บอกว่านี่ดีนี่ไม่ดี คนนั้นเป็นอย่างนั้นคนนี้เป็นอย่างนี้อย่าใช้วิธีแบบนั้น นะคะ อีกประการหนึ่งควรจะเปิดใจทำความรู้จักกับเพื่อนของลูกอันนี้ดิฉันอยากจะเน้นย้ำเลยแหละนะคะเพราะว่าการพูดคุย นะกับลูกเรื่องเพื่อน ให้ลูกเล่าให้ฟังถึงเรื่องราวต่างๆของเพื่อนที่โรงเรียนเพื่อนทางออนไลน์เพื่อนสมัยนู้นสมัยนี้นะ หรือแม้กระทั่งถ้าพ่อแม่ทำมาตั้งแต่เล็กๆคือถ้าเป็นพ่อแม่ที่ใกล้ชิดกับลูกนะคะ ลูกก็อาจจะเล่าเรื่องราวต่างๆให้พ่อแม่ฟังเป็นประจำอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเมื่อเขาโตขึ้นเข้าสู่วัยรุ่นเนี่ยลูกอาจจะพูดคุยเป็นปกติเพียงแต่ว่าเขาอาจจะพูดน้อยลง อาจจะไม่ได้เล่ารายละเอียดทั้งหมด นะพ่อแม่ก็อย่าไปเซ้าซี้นะ อู้ทำไมเดี๋ยวนี้ลูกเปลี่ยนไปเมื่อก่อนลูกยังคุยกับแม่ทุกเรื่องทำไมเดี๋ยวนี้ไม่คุย ช่วงวัยเราต้องทำความเข้าใจนะคะฟังเท่าที่เขาอยากจะเล่าอ่ะ เขาอยากเล่าเท่าไหนเราก็ฟังเท่านั้นล่ะค่ะนะอาจจะแบบว่าตะล่อมถาม เพิ่มเติมนิดหน่อยอ่ะแต่ถ้าเขาไม่อยากพูดอ่ะพยายามอย่าฝืนอ่ะ นะคะแล้วเมื่อถึงเวลาเขาอยากเล่าก็เขาจะเล่าให้เราฟังเอง นะคะแต่ว่าการฟังเนี่ยจะทำให้เราได้รู้ความเป็นไปของลูกเพราะฉะนั้นอย่าไปขัด เขาอยากเล่าเท่าไหร่เท่านั้นนะคะประการต่อมาเนี่ย จำไว้เลยค่ะรักลูกต้องรักเพื่อนลูกด้วยนะคะเวลาพบเพื่อนของลูกก็พยายามสร้างมิตรภาพอันดีให้เกิดขึ้น นะรักลูกก็ให้รักเพื่อนลูกด้วย นะอย่าไปด่วนสรุปเพื่อนลูกเป็นอย่างนั้นทำไมเพื่อนหนูแต่งตัวแบบนี้ทำไมพูดจาแบบนี้ทำไม อ่ะ เขาจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ย พ่อแม่กำลังลุกล้ำเขา นะแล้วมันอาจจะเป็นจุดเริ่มต้น ที่ไม่ค่อยดีเวลาเขาจะพูดเรื่องเพื่อนเขาจะมีความรู้สึกว่าพ่อแม่ไม่เข้าใจเพราะฉะนั้นเขาจะไม่คุย นะแต่ถ้าเราแสดงท่าทาง ที่ไม่สนใจใยดีในตัวเพื่อนของลูกด้วยลูกก็จะรู้สึกอึดอัดทันทีอะนะคือมันทันทีมันอัตโนมัติอะดิฉันอยากจะให้นึกถึงตัวเราอะนะตอนสมัยเราเป็นวัยรุ่นเหมือนกันค่ะเราจะรักเพื่อนมากติดเพื่อนแล้วใครมาติเพื่อนเราก็จะแบบหงุดหงิดเนาะ <laughs> ยิ่งถ้าพ่อแม่บอกว่าเพื่อนเราเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เราก็จะเถียงพ่อแม่ พยายามนึกถึงตอนเป็นตัวเราอะเพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้องพยายามทำตัวเป็นที่ปรึกษาให้กับ ทั้งลูกแล้วก็เพื่อนของลูกด้วย นะคะคือถ้าใกล้ชิดลูกแล้วก็พูดคุยกับลูกได้ทุกเรื่องอันนี้เยี่ยมอยู่แล้วค่ะแต่ถ้าสามารถแบ่งปันไปถึงเพื่อนของลูกได้จะดีมากเลยเพราะว่าเราไม่รู้หรอกว่าบางที เพื่อนของลูกเนี่ยเขาอาจจะมีปัญหาก็ได้แล้วเราสามารถที่จะเป็นที่ปรึกษาให้กับ เพื่อนลูกได้ลูกเราจะภาคภูมิใจด้วยซ้ำว่าโอ้เราเองเป็นพ่อแม่ที่รักเพื่อนเขาด้วยแล้วก็พร้อมที่จะเป็นที่ปรึกษาให้ด้วยนะเพราะฉะนั้นเขาจะเข้าหาเรามากกว่าเห็นไหมคะสร้างแนวร่วม ประการสุดท้ายมันฝึกให้ลูกรู้ทันโลกออนไลน์นะคะเพราะว่าเรื่องการคบเพื่อน แน่นอนค่ะเป็นเรื่องที่ต้องปล่อยให้ลูกได้เผชิญกับชีวิตมันสิ่งที่พ่อแม่ทำได้คือเฝ้ามองห่วงแบบห่างๆนะคะแล้วก็สร้างภูมิต้านทานชีวิตให้กับลูก นะให้คำแนะนำหรือว่าเทคนิคของแต่ละคนว่าโลกออนไลน์เนี่ยมันมีทั้งคนดีและไม่ดีนะเพียงแต่ว่าเขาต้องแยกแยะให้ได้ นะคะในโลกออนไลน์มันอาจจะมีมิจฉาชีพที่แฝงตัวเข้ามาเป็นมิตรกับเราก็ได้ นะอาจจะยกตัวอย่างอุทาหรณ์ ตามข่าวคราวต่างๆให้ลูกได้เห็นนะคะ คือยกตัวอย่างให้เห็นนะไม่ใช่ไปพยายามควบคุมนะคะเรื่องของการคบเพื่อนเนี่ยมันเป็นเรื่องที่พ่อแม่ต้องพยายามทำความเข้าใจ นะคะเด็กอาจจะมีความคิดของเขาที่เราเองก็คาดไม่ถึงหรือไม่เข้าใจเพราะฉะนั้น ความใกล้ชิดสนิทสนมกับลูกจึงเป็นเรื่องจำเป็นนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย เราต้องสามารถคุยกับลูกได้ทุกเรื่อง อันนี้คือที่สุดเลย นะคุณจะทำยังไงที่จะ สร้างความไว้วางใจแล้วคือสุดท้ายแล้วไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ขอให้ลูกได้รู้ว่าพ่อแม่พร้อมที่จะรับฟังลูกทุกเรื่อง หมายความว่าทุกเรื่องจริงๆแล้วเราก็พร้อมรับฟังทั้งเปิดหูเปิดตาและเปิดใจแบบจริงจังอย่างเงี้ย นะอย่างเงี้ยไปได้ นะคะแล้วก็มันจะเป็นสัมพันธภาพที่ดี เราต้องพยายามปรับตัวที่ตัวเราที่เจเนอเรชันของคนเป็นแม่นี่แหละค่ะ นะคะเราปรับตัวทำความเข้าใจในตัวลูกแล้วก็พยายามเป็นตัวเชื่อมต่อถึงปู่ย่าตายายด้วยเพราะว่าด้วยยุคสมัยเนี่ยบางทีปู่ย่าตายายก็จะหงุดหงิดทำไมเพื่อนหลานเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เราก็ต้องอธิบายท่านด้วยเห็นไหมคะว่าเรามีความสำคัญมากเลยที่จะต้องเชื่อมต่อแต่มันต้องเริ่มจากตัวเราเองก่อนตัวคนรุ่นนี้แหละค่ะเจเนอเรชันที่2นะคะ เอาละค่ะก็ขอให้ทุกท่านโชคดี <laughs> มีความสุขนะคะในการสื่อสารกับลูกนะคะไม่ใช่ เรื่องยากจนเกินไปนะคะแม้มันจะไม่ง่ายจนเกินไปแต่ว่า ถ้าเราสร้างสัมพันธภาพที่ดีในครอบครัวให้มันเกิดขึ้นได้เนี่ยทุกอย่าง ได้หมดค่ะ นะคะวันนี้หมดเวลาแล้วสำหรับรายการ Mom Gen 2 ดิฉันสวงมนต์สิทธิสมานลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
The Family Buddy.